ประกาศเตือนล่าสุด 11 พื้นที่เสี่ยงในห้าง ใครไปต้องสังเกตอาการตัวเอง สถานการณ์โควิดเชียงใหม่ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 พบผู้ติดเชื้อจำนวน 96 ราย โดยได้มีการตรวจพบคลัสเตอร์ใหม่ กลุ่มเพื่อนหอพัก โชคชัยทาวเวอร์ ตำบลสุเทพ เป็นกลุ่มนักศึกษาที่รับประทานอาหารร่วมกัน พร้อมประกาศ 11 พื้นที่เสี่ยงในห้างบิ๊กซีเชียงใหม่ ดอนจันทน์ ขอให้ผู้มีประวัติใช้บริการ สังเกตอาการตัวเอง และเข้ารับการตรวจหาเชื้อหากมีอาการ โดยประกาศจังหวัดเชียงใหม่แจ้งผู้เสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อโควิด-19 ผู้ที่มีประวัติเดินทางไปใช้บริการ หรือสัมผัสกับพนักงานระหว่างวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 4 ธันวาคม 2564 ร้านค้าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่บิ๊กซีเชียงใหม่ดอนจันทน์ ประกอบไปด้วย 1. ธนาคารกรุงศรีอยุธยา 2. ช็อปวาโคสตูดิโอ 3. ร้านยาเพียว 4. ร้านอีฟโรเซ 5. ร้านวัตสัน 6. ธนาคารออมสิน 7. ธนาคารกรุงไทย 8. ธนาคาร TTB 9. แผนกเบเกอรี่บิ๊กซีเชียงใหม่ดอนจันทน์ 10. แผนกรับสินค้า 11. ร้านขายโทรศัพท์ CM Mobile ขอให้ผู้ที่ไปบริการสถานที่ดังกล่าว สังเกตอาการตัวเองเป็นเวลา 14 วันนับจากวันที่สัมผัสเสี่ยงสูงเป็นวันสุดท้าย หากพบว่ามีอาการผิดปกติให้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด-19 ได้ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง ศูนย์ประชุม และแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ ตึก SME โดยเข้าทางประตู 5 เวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ทั้งนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ 4 ธันวาคม 2564 พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน 135 ราย เป็นผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด 4 ราย ที่เหลือเป็นผู้ติดเชื้อโดยมาจากคลัสเตอร์ต่างๆ 28 ราย จาก 12 คลัสเตอร์ ได้แก่คลัสเตอร์ห้างบิ๊กซี สาขาดอนจั่น 8 ราย คลัสเตอร์หมู่บ้านบวกจั่นหมู่ 7 ตำบลโป่งแยง อำเภอแม่ริม 4 ราย คลัสเตอร์ใหม่กลุ่มเพื่อนหอพักโชคชัยทาวเวอร์ ตำบลสุเทพ 4 ราย เป็นกลุ่มนักศึกษาที่รับประทานอาหารร่วมกัน คลัสเตอร์ห้างหุ้นส่วนกิจการจำกัดเป่าเป่า ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ 3 ราย คลัสเตอร์หอพัก ร้อยห้อง ถนนโชตนา ตำบลช้างเผือก 2 ราย และคลัสเตอร์บริษัทสแตนดาร์ดเซอร์วิสเซล 1 ราย